สวัสดีครับ ผมก็ นำพระรวมแร่นะครับ ของหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับ วัดพุทธโมกพลารามนะครับนำมาเล่าให้ฟังนะครับนำมาให้ชมนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของเจ้าพิมพ์เจ้าสัวนะครับ ของหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ ก็พุทธคุณนะครับ พุทธคุณของเจ้าสัวนะครับ จะโดดเด่นในโชคลาภนะครับ การทำมาค้าขายนะครับ และแคล้วคลาดนะครับ อีกด้วยนะครับ มีความเชื่อนะครับ ผู้ที่ห้อยเหรียญเจ้าสัวนะครับ การทำมาหากินนะครับ ด้วยความสุจริตนะครับ ด้วยความซื่อสัตย์นะครับ จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ได้สมญานามว่าเจ้าสัวนะครับ เจ้าสัวคืออุดมด้วยทรัพย์นะครับ แล้วก็มีด้วยโชคลาภนะครับ ทรัพย์สินทวีคูณนะครับ เขาจึงเรียกว่าเจ้าสัวนะครับ รวยกว่าเศรษฐีนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่มีพุทธคุณนะครับ ในเด่นในด้านนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบหรือว่า บูชานะครับ ตามจริตตามนิสัยนะครับ ได้เลยนะครับ ผมก็ได้นำ มาแต่ละพิมพ์นะครับ ที่พุทธคุณนะครับ พุทธคุณที่โดดเด่นนะครับนำมาให้ชมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็แอด ID Line นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ หรือแอด Facebook นะครับ มาคุยกันนะครับ ผม นี่นะครับ เรื่องจานนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จานนะครับ ยึดเลขไทยนะครับ เลขไทย 61 นะครับ แล้วก็รอยจานก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ รายละเอียดอีกเยอะนะครับ ผมจะไม่พูดถึงนะครับ อันนี้ผม มาดูรอยจะพูดในองค์รวมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ของปี 61 นะครับ เลขไทยนะครับ บางทีก็จะเป็น ก้นย่ามนะครับวาระก้นย่าม1ก้นย่าม2นะครับผสมฤกษ์นะครับ หรือว่าจะเป็นจาน66ข้างบนนะครับ หรือจะเป็น ไม่จานก็มี <laughs> มีครับ มีเห็นเจอก็มีครับผม นะครับ ที่เจอมานะครับ ที่เจอมานะครับ ผมเอาเป็นว่านะครับ เราก็มาทราบพุทธคุณแล้ว แล้วก็เดี๋ยวดูนะครับ องค์รวมนะครับ นะครับผม องค์นี้แกะทองคำขาว แกะคำขาว ครับ จะออกโทนสีทองทองสีขาวๆแล้วฟ้าๆนะครับ แล้วก็มวลสารนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ